เออเอามาเดี๋ยวเขามีพันสอง เอาเสกคาถาโดนๆจะเพิ่งปล่อยตัวอาจารย์ ต้องมาว่างเงินเดิมพันนี่มันลงตัวกวนนี่ฟ้าว พี่น้องว่าเป็นยางเลาะอยู่เด้เออ เงินมันต้องมารวมตัวกันก่อน เรื่องทุนการศึกษานี่
อ้าว อ้าวป้ายกระซิบมาว่างแล้ว
พันสองแบมบี้ก็มาวาง ให้มันตุบให้มันได้กันให้มันลงโตกันก่อนปล่อยโต
อ่าอ่าขางละพันสองขางละพันสอง
เกิดปล่อยมาเงินเดิมพันยังว่าท่านนี่มาเกิดนับเกิดนอกมันช่วยมองโคสุกนี่
แบมบี้มาอีกพันหนึ่งเป็นสองพันสองครับตอนนี้
อ้าว
ป้ายกระซิบเอามาใส่แล้ว
เบิ่งก็ได้อาจารย์ได้จะเบิ่งได้ ให้เขาลงโตกันก่อน
เป็นสี่พันสี่ครับน้องจอยไปกลับอ่า
อ่า นี่แหละเราถึงบอกว่าเรื่องทุนการศึกษานี่แบ่งแยกหน้าที่กันไปทีมงาน คนหนึ่งก็มาวางตั้งแต่เนิ่นๆเลย ถ้ามาวางอย่างนี้มันก็ช้าอีกไหนจะรอนักมวยไหนจะรอเดิมพันอีก
เออเอาลง
โอเค
ปล่อยเลยครับพยายามวรกิจครับอ่า
เอาสามเรื่องหาสามไปมา
สามยกสามยกอ้าวห้าสาม
ห้า
เสียประชันเสียประชันก็ขอห้ายกโอเคไหม อ่าแดงเอาสามสามยกครับสรุปแล้วสามยกนะครับ สามยก
พายกระซิบเป็นคู่สิบแปด ขุนไพรเป็นคู่สิบเก้า ยี่สิบเป็นโชคฤาษี ยี่สิบเอ็ดเป็นซาไก เตรียมเลยนะคะคู่สำคัญสำคัญนี่ไล่เรียงมาแล้ว สิบแปดพายกระซิบสิบเก้าขุนไพรยี่สิบคู่โชคฤาษี ยี่สิบเอ็ดคู่ของซาไก ยี่สิบสองยี่สิบสอง เพชรศรีนินบอกยี่สิบสองกับบัวขาว เออ ยี่สิบสองเป็นเพชรศรีนิน เพชรบัวขาว ยี่สิบสามเป็นเปเล่ ยี่สิบสี่เป็นชาติเพชรเล็ก ยี่สิบห้าเป็นซุปเปอร์บอลเอา โอเค ขอบคุณคุณเหี่ยวผู้ บนเวทีสามยกสามยกบนเวที หนึ่งยกผ่านไป คู่นี้สี่พันสี่นะมวยหญิงคู่นี้ ฝั่งละสองพันสอง สี่พันสี่ สามยก แบมบี้หนามเตย ต่อจากคู่นี้ก็อย่าช้านะ สิงห์ใหญ่รุ่งฤทธิ์นะครับ สิงห์ใหญ่รุ่งฤทธิ์ แล้วก็จะต่อที่เพชรหัวคำไทเกอร์เล็ก ก้องสยามเมืองลาว สิบหกก็เป็นปามมี่ หญิงแพร สิบเจ็ดซุปเปอร์แมนกับเอ็กซ์ สิบแปดให้เป็นไพรกระซิบหนุ่มหัวเรือ ฟังด้วยนะหัวหน้าคณะนักมวย สิบเก้า ขุนไพรตามหารัก ยี่สิบโชคฤาษีทวีศักดิ์เล็ก ยี่สิบเอ็ดซาไกจันจ๋า ยี่สิบสองเพชรศรีนินบัวขาว ยี่สิบสามเปเล่เด่นนำชัย ยี่สิบสี่ชาติเพชรเล็กซุปเปอร์แบงค์ ยี่สิบห้าซุปเปอร์บอลรถบัส ยกสองอ่ะบนเวทียกสองแบมบี้เจอหนามเตยทุกท่าน สามยกกับสี่พันสี่ ยกสองยกสอง ยังไงยังไง ส่งเสียงให้กับแบมบี้
อ่าเข้ามุมขาวเข้ามุมขาว
น้ำเงินก็หนามเตย
สู้ไหมสู้ไหม ไม่เข้าแล้ว ยอมยอมยอ มยอม ใจสิขาดเว้ย ใจสิขาด ขอโทษกันขอโทษกันโอ้ อ่ะคู่ต่อไปเลยครับคู่สิบสามครับสิงห์ใหญ่เกียรติหมู่สิบกับ